สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นหน้าตาของ Maze Party ในเวอร์ชั่นต่างๆ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงเกือบปัจจุบัน ที่ได้ถ่ายในระหว่างการทดสอบ และการ test และการลองเล่นต่างๆ ซึ่ง Maze Party เนี่ยก็คือเกมออนไลน์สไตล์เขาวงกตที่ผมอ้น SCF ได้สร้างขึ้นมาเอง ซึ่งเกมนี้ก็ได้อยู่บนหน้าร้านค้าของ Steam เรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าเกมนี้ตั้งแต่ในอดีตจนเกือบปัจจุบันมันเป็นอย่างไร เป็นแรงเอาไว้ เราจะต้องไปชั้นบนสุด
เราต้องวิ่งสิ
ไปค่อยๆไปกัน
นี่คือชั้นอะไร
เฮ้ยรอดด้วย รอดได้ไงเนี่ย
กดอะไรนะ เอาละ Let's go
ดูตรงนี้มันก็ไม่ใหญ่มากเขากด
หนีไปหนีไป
โอ้โห
อีกไม่ได้อีกหนึ่งคน กูไม่สามารถเห็นหลอดเลือดมึงได้ไป
ทำไมทุกคนลุมถึงเจ้าของเกมวะ
ใครคือศูนย์ ก็คือ
จมดิน
อยากคืออะไรอ่ะมึงมีไว้ทำไมเนี่ยอ๋อมันคือไอ้เชี่ยนี่นี่
ชิบหาย เฮ้ยท็อปใจเย็น
ไอตัวนี้คือตัวอะไรสลาม
ใช่
อ๋อกระสุนมันเด้งกำแพงไอ้อ้น
กระสุนเด้งอ่ะ
มันไม่ได้เด้งมันไหลไปตามกำแพงอ่ะ
เฮ้ย
กูโดนล้วนหนามทิ่มตายแต่ปะ
ลองแล้วไอ้ดีบอกเลยแจ่มจัด แต่ก็ยาก
มีขวาน เอาขวานมาให้กู
มีคนรอตีอะ แล้วเราก็ไปเก็บระเบิดกันเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ no
ใครมาทำอะไรอยู่วะ
เย้
เย้เกือบไอสัตว์ เฮ้ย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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ๋องั้นเอาแบบใกล้ๆห้องอ่ะแต่ไม่ต้องติดอ่ะ ให้แบบอ้นกะระยะได้ง่ายๆ
โคตรแสบตา
เออลอยว่ะ
กำแพง กำแพงเก๋มะเนี่ย
มันเป็นกำแพงหลอกไงกำแพงหลอก มันมีกำแพงหลอกอยู่กำแพงแบบเป็นวอลเปเปอร์อ่ะ
ให้จ้า
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยหินมาหินมา
มันง่ายไปใช่ไหมจูน
ไม่นะ
มาเดี๋ยวดูกำแพงแตกขนาดใหญ่เอ้ย หินสวนกัน
รอดูรอดูรอดู
อ้าว <laughs> ไม่แตก
ตัดยากขี้เหี้ยวอ่ะ
ชิบหาย
จะผ่านไงวะเนี่ย
ขนาดดูไอ้นี่ไม่ยังยากเลยว่ะถอดจิตไม่ยังดูยากเลย
ว่าเราได้เวลาต่อยกำแพงแล้ว
มันจะต่อยยังไงวะ
ไอ้สัตว์ขนาดคิดยังต่อยกำแพงได้เลยมึงเอาให้ได้อยู่
อันนั้นเขาต่อยหิน
โอ้ยเฮีย
เดินงงในดงอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเต็มไปหมดอะไรวะเนี่ย
อาวุธไม่มีไอ้เหี้ยเว้ยก็ยังไม่ขยับเลยนะ
อ้นมึงฟังกูตอนแรกมันมีสองแล้วมันก็สปอนต่อหน้ากูอีกหนึ่งตัว กูได้แค่ตัว
กูได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่
ตัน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 
โอเค ตันแล้วก็เดินไปกันหมดเลย
โอ้มีหินด้วยมีหินด้วยเฮียเลย
ทางกล่องแล้วก็เอากุญแจไปเปิดประตู เห็นกุญแจมันเนาะมันจะมีกุญแจเงินเหนือทอง
กูได้ลูกไฟคืออะไร
ไฟ
แล้วเฮียกล่องพังเหอะให้กูที
ทุกคนอยู่ไหนนี่กูหลงทาง
ใหญ่นี่มันต้องมีกุญแจเหรอ
ไม่น่าเลย
ประตูใหญ่ใช่ต้องมีกุญแจมึงเจอประตูใหญ่อะ
ใครเจอประตูใหญ่กด2
เออกดเลข2ให้หน่อยดิกูแบกกุญแจไว้อยู่ที่หลังอะ
บับแล้วเดี๋ยวบับแล้วเดี๋ยวบับแล้ว นี่แหละคนร้ายนี่แหละคนร้าย
เฮ้ย ลุง หมอจัดการ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
โอเค
ระเบิดระเบิด
กูจะไปบ้องมังกรมังกรไหมกู
ระวังหลังเออ
มังกรหลบมังกรหลบระเบิดกู
แย่แล้วเออ
อันนี้เหมือนให้มังกรล้างแค้นอ่ะ
คือถ้าตายแล้วมันจะกลายเป็นตัวแบนๆใช่ไหม
อ้าว
มันบั๊กจริงๆถ้าตายหมดก็ต้อง มังกรฆ่ากันเองไอ้เหี้ยตอนนี้
มังกรตีกันเองได้
เดี๋ยวลองมังกรฆ่ากันเองดิ
เออฆ่ากูที ขอเน้นๆขอเน้น
ๆศึกอะไรวะเนี่ย
ขอลูกไฟแบบเน้นๆ
อ้าว
โดนฆ่าไง
อ้าว
เหตุผลเดียวกันที่ดอก
นี่เดี๋ยว
ไม่
มีกุญแจออกมา2 อัน
อ้าว
ต้นประตู
ไขไปแล้ว กุญแจยังบล็อก
เฮ้ยเฮีย
ระวังระวัง
ตายกูตาย
หินทับตาย
ต้องมาตายหินทับกันสองคน
ตาย
เอาจริงดิ ตายหินทับกันสองคน มาเติ้ลมาหากูมา
เก็บกุญแจเก็บกุญแจเก็บกุญแจ
เราไม่มีประตู
เติ้ลมาหากู
ขวาขวา
ไม่กดคิวกดคิวกดคิวนี่ไป
เอาวะ
เก็บไม่ได้ได้แล้ว
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
ไม่ปิดอ่ะ
ผมไม่ได้ทำแล้วล่ะ เนี่ย
เดี๋ยวมันมาแล้วไอ้เหี้ยแม่งฟีดด้วย
กูชาร์จเลยอะ มันเหลืออยู่มันเหลือ impostor อยู่คนเดียวนั่นนะ
คิดเหมือนกูไหมหมอ คิดเหมือนกูเปล่า
อย่านะอย่านะ อย่านะ
มันเหลืออยู่สองคนนะ
เรารู้แล้วว่าใครเป็น
เหมือนเจอกับผีล่องหนอยู่อะ
เนี่ยพอคนเหลือน้อยมันดูลำบาก
แล้วคือแบบนี้มันมืดมากอ่ะ
โหขึ้นไม่ได้ด้วยตัวแล้วกู
มืดกว่าปราสาทอีก
ถ้ามึงไม่กลับไม่คนเหลือน้อยกลับไอ้กล่องไปเกิดตรงนี้มึง
โอเค แต่ก็ไม่รอด
อ้าวสวัสดี
เอ้ยเอ้ยโอ๊ย
ว่าไงหนุ่ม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 
เอาเรื่องว่ะ
อย่าให้มันได้คิวเราลุมตีมันเลย
ค้อนของเขามันช่างโกงเหลือเกิน
โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยแม่ เฮ้ยเหี้ยนี่กูยิงอ่ะกูยิงสู้อ่ะกูยิงสู้อ่ะกูยิงสู้อ่ะมึงตายแล้วตายไหมมึงตายไหมมึงตายไหมมึงตายไหม
ไม่งั้นความคิดที่ฉลาดที่สุดก็คือการรวมกลุ่มเนี่ยแหละ
ความคิดที่ฉลาดที่สุดอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หมอน็อต ใช่ไหม
กูว่าแล้ว
ไอ้หมอน็อต
ไอ้หมอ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 เล่นมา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 
เออ โอ้ยเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดไม่ใช่กู
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ ไอ้หมอไงไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่กู จริงจังไม่งั้นโอ้โหไม่
โอ้ย
กูรอให้อยู่กูรอให้อยู่กูรอให้อยู่
เฮ้ยเจอแล้ว เอาระเบิดไปกิน
เอาไปกิน
ระเบิดไประเบิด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  ระเบิดไป
โอ้โหกระหน่ำระเบิด
มอนฮันมอนฮันมอนฮัน
กูมีสองลูก double ลูกก็เยี่ยมเงาไปเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บโดนอะไรวะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สวัสดีไอ้หนุ่ม
เอาคืนไปหนึ่งลูก
โอ๊ย
ว่าแบบว่ายังไงเดีย ไม่ค่อยเห็นเลย
ถามจริงได้เมเดียได้วะ
เอานี่ไปเอานี่ไปเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยหนีไอ้หนีแรด หนีแรดเฉยเลย
อ๋อ
ไอ้หมัดหนวดขาวนี่ใช้ไม่เป็นจริงๆ
มันใช้ใส่กำแพงนะ
ใช้ใส่กำแพงครับอันนั้น
ถ้ามีขวานแล้วมันดีปะ
ดี
เฮ้ยวัยรุ่นโอ้ไอ้เหี้ย วัยรุ่นอย่าทำกู
เฮ้ย
เฮ้ยใครโยนใส่กู
คือ
เฮ้ยเอาวะกูเจอสองกระบอกว่ะ
เอาว่ะ เอาว่ะตอนนี้ปืนสองแล้วน่าจะมีลุ้นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยไฟบอลมา
แรดทำอะไรได้
สตัน
โอเค
อุ้ยแย่แล้วกูตายแล้วว่ะ ปืนตกอะใครก็ได้เก็บ
ไหน
อยู่กันอยู่หน้ามังกร อยู่กับมังกรเลย
โอ้โห
เฮ้ย เชี่ย
ว้าว
กูต้องรู้สึกยังไงเนี่ย
ร้องไห้แป๊บอันนี้หนักว่ะ
ความรู้สึกเก่ามันกลับมา เลยวะ
เหี้ยเออ
ความรู้สึกคุ้นๆในบรรยากาศแบบนี้เนี่ย
แม่น่าจะแบบเอาไว้หลอกใช่ไหมแล้วแบบมีผีตั้งอยู่แล้วแบบข้ามไปตรงนี้เลย
อะไร ฮะ
เฮ้ยมิโล
บอลเข้าด้วยบอลเข้าเกม
ตายแน่
เฮ้ยระเบิด
โอ้ย
ใครยิงระเบิดวะ
ไอ้แม่งยิงเรารัวๆเลยวะ
ไฟโคตรสว่างไอ้กัดทิ่มตากัดเลยเปิดไฟฉายทิ่มตากัดเลย เฮ้ยอย่าทิ่มตาเลย
แต่ปืนนะเดิมๆ
เอาว่านักดาบ
ไอ้โอ๊ตไอ้ต้นใช้ดาบ
เอาว่าต้นนักดาบข้ามมังกร
โซโล่
กัดโกง
เฮ้ยริวมาปราบมังกรดิ
กัดโกง
ไอ้กัดมึงตาย มังกรมันอ้วนอย่างไว้อะ ใช่สวย
เราอยู่ไหนเนี่ย
ระเบิดเวลา
ไอ้ระเบิด
เอ้ยตายหมดเลยตายหมดแล้วเหลือชีวิตเดียวแล้ว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เกมนี้แน่เลย
ตายยัง
มันต้องเติมสัก1,000แน่นอน
โหทำไม่ขวานไม่ออกจริง เฮ้ย
โดนอะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นมีขวานเลย
ขวานไม่ออกมาเลย ไปไหนแล้ว
โอ้ยกระเด็น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วตาฝากที่เหลือด้วยตา1-1
เฮ้ยกูติดขี้
1-1
วัดระยะเหรอ
หนึ่งหนึ่งตะ
โอ้ยไปกิน นี่เด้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 
ยก
ตายแล้วตะฝากที่เราด้วย
หมดแล้ว
อ้าวเฮ้ยติด ไปชนะดิเรา7 6เออ
ของกูเมื่อกี้ของกูไม่ขึ้น2อันเลย
เออของขึ้น2อันเลย
เฟิร์สอยู่ไหน
ตีให้เฟิร์สนะ
ตีแล้ว เฟิร์สหลงป่าว่ะชิบหายละ
ชิบหายละ
กดเรียกนะ
อันนี้มันจะแยกออกเป็น2 maze นะเดี๋ยวแบ่งครึ่งกันกูมาขวาละ
ไม่ไฟ ไอหมอไปกับเฟิร์สทางปากซ้ายนะ
โอ้ยเหี้ย
เป้าหมายคือหาทำ quest ให้เสร็จแล้ว เราดันสวิตช์สักข้างหนึ่งข้างไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้
ไปกับเฟิร์สเหี้ยมันไปคนเดียว
เฮ้ยดูถูกเราเลย
ฝั่งขวาทำ quest แล้วนะครับ
ทำไมกูเก็บอะไรไม่ได้เหรอกูจะมองแล้วทางนี้ น็อต
ฮะ แป๊บ
โอเค โอเคเหลือตัวใหญ่ตัวเดียวเฮ้ยอย่าตีกันเองไอ้เฟิร์ส
มึงอย่ายิงเพื่อนร่วมทีม แล้วอาวุธแม่งมีแค่2ชิ้นด้วยไง
ราชาเชลของวะ
ภาพแม่งบักๆกันนะตอนทำ
ใช่ภาพตอน
ใช่เดี๋ยวต้องแก้ อลังการปะ
ที่อะไรครับนี่ โอ้แม่ง
สวยปะสวยปะเฮ้ยใครดู
อ๋อใช้ได้อยู่ โอ้สลามตีแรงมากเลยคนเนิร์ฟโอ้คนเนิร์ฟสลาม
เจออยู่ไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอตัวเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
เนี่ยกูเจอแล้ว
ไปขันสวิตช์ขันสวิตช์
หนูเอาละหนูเอาละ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  เอาไหมอ่ะ
โอ้ย
เอาไหมอ่ะ
ขันให้ละ
ตัวนี่ไงโอ้โหทางไปต่อ
ตามมาตามมา
นี่
มันมีทางไปต่อ
ไม่มีอาวุธเลย
อาวุธอ่ะกูเจอแต่ผลไม้
อันนี้คือ
สู้อยู่สู้อยู่
แผนที่ได้แผนที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีละ มึงจะตายเอาอยู่ไหนกัน เฮ้ยทำไมแผนที่มันโล่งอย่างนี้มันชิบหาย
เฮ้ยใครวิ่งหนีไปวะ
อันนี้มันตัวเล็กนี่เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่
ไม่ตลาดอาวุธนี่ต้นได้ไม้อ่ะ
ช่วยกูด้วย
ไอ้นี่มันตาย
โอ้ยติดกันเจ็บเพราะติดกันเองเหรอ
ต้นกล่องทองต้นกล่องทองต้นกล่องทอง
ไหนกูต้องมีแน่นอนอาวุธ
ไป
นั่นแหละ
นี่ไงเฮ้ย เออสวยสวยเอาแล้วมันโดนที ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู เอาได้แล้ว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 สวิตช์สวิตช์สวิตช์
ต้นตรงนี้มีกล่องเพียงแม่งเลยไปบุกเลยบุกเลยแม่ง
มีโล่
เฮ้ยทำไมเราแข็งวะ
มันไอ้บอสมันฟรีซ
<laughs>
กัดตัวแตกอะเมื่อกี้ไม่ใช่ กัดเปล่า ใช่กัดเปล่าว่าตัวแตกเมื่อกี้
ทำกันนะคนทำเกมเหรอแต่
เอามาล่ะเอามาล่ะเอามาล่ะ
เฮ้ย
โอ้ย อะไรนะมึงเก่งเหรอ
เฮ้ยทำไมพี่มันมา
มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ
เอามาล่ะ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 
เออ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไปช่วยฆ่าบอสหน่อย
ไม่มีใครสนใจบอสเลยอ่ะโอ้ย
บอสตัวสีฟ้า
ใครมันทุบกูเนี่ยไม่ใช่
แล้วทำยังไงให้หายแข็งอ่ะ
ต้องรอจนหมดหรือมีเพื่อนมาทุบให้
เออใครก็ได้ทุบ
ทุบทุบ
อย่างนี้กูชอบนะ
เอ้ยฆ่าบอสไม่ได้ฆ่ากันเอง
โหนี่ถ้าในด่านนี้มีกี่ชีวิตจะพอวะเนี่ย
มึงจะมาตีกูเลย เออตบหน้าโดนระเบิด
สนใจและถ้าใครหรืออยากเข้าร่วมในการทดสอบต่างๆก็สามารถเข้ามาได้ที่ Discord นี้เลยซึ่งจะแปะไว้ข้างใต้ Description ครับ สำหรับเกม Maze Party ในปัจจุบันก็อยู่ในร้านค้า Steam เรียบร้อยแล้วสามารถพิมพ์ search ในช่องค้นหาว่า Maze Party ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดเพิ่มในสิ่งที่คุณอยากได้หรือกด Add to your wish list เข้าไปกดซะ